สวัสดีครับ วันนี้รีวิวนะครับนิสสันนะครับ Big M นะครับคันนี้ฝาแดงนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบพวงมาลัย power นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับผมแอร์เย็นนะครับ สีทำมาใหม่นะครับ ก็จะมีตำหนิฝาท้ายนิดๆหน่อยๆนะครับ จะมีอย่างเงี้ย โอเค เครื่องดีเกียร์ดีเลยคันนี้ ขับกับสบายนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กัน จอโค้งนะครับผม ข้างในเหลือทำความสะอาดชึ่งเดียวเลยครับแอร์เย็นมาก เครื่องตั้งเดี๋ยวตั้งเร่งให้นิดนึง ไม่ไอไม่ดันนะครับ ประมาณนี้เลย สนใจนะครับดูรถหนองจอกมินบุรีนะครับ หรือให้เราจัดส่งได้นะครับ โอเคขอบคุณลูกค้านะครับผมสนใจโทรมาได้เลยครับ เบอร์หน้าเฟซนะครับโอเคขอบคุณครับ